ส่วนกระเบื้องด้านล่างนะครับแล้วก็มีการปูใหม่ทั้งหมดนะครับเลาะกระเบื้องเก่าออกและทำใหม่ทั้งหมดเลยครับเรามีการทำกระจกบานสไลด์เขียวตัดแสงไว้ให้นะครับห้องครัวเราก็จะมีการรีโนเวทใหม่หมดเลยครับไฮไลท์ก็คือหลังนี้นะครับมีระเบียงนะครับสามารถออกมารับลมด้านหน้าได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับโจนะครับจะมารีวิวหมู่บ้านพฤกษาบีนะครับเลียบคลอง3นะครับจังหวัดปทุมธานีครับผมเรามาดูบ้านกันครับ บ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่กว้างมากเลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับจะมีการตีระแนงนะครับไม้หน้าสีนะครับมีการไล่ระดับของสีนะครับเพื่อความสวยงาม ส่วนกระเบื้องด้านล่างนะครับแล้วก็มีการปูใหม่ทั้งหมดนะครับเลาะกระเบื้องเก่าออกและทำใหม่ทั้งหมดเลยครับหน้าบ้านนะครับจะกว้างมากนะครับผม ดูขนาดพื้นที่ด้านหน้าบ้านนะครับสามารถวางไม้หินได้นะครับตรงนี้กินหมูกระทงหมูกระทะตรงนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วบ้านหลังนี้มีความพิเศษมากนะครับมีบริเวณด้านข้างให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับเราก็จะมีปั๊มน้ำแทงน้ำให้นะครับมีประตูสามารถทะลุเข้าครัวได้นะครับผม ด้านข้างด้านนี้นะครับเรามีการตีระแนงไว้ให้นะครับบังสายตานะครับตรงนี้นะครับเราก็มีการทำกระจกไว้ให้นะครับ กระจกด้านนี้นะครับทำให้บ้านรู้สึกโล่งนะครับผม ส่วนเข้ามาด้านในนะครับ บ้านก็มีบริเวณกว้างขวางมากเลยนะครับด้านข้างนะครับเรามีการทำกระจกบานสไลด์เขียวตัดแสงไว้ให้นะครับ ไว้สำหรับผู้ที่อยากให้ลมโกรกนะครับ มันจะทำให้บ้านดูไม่ทึบครับตัดเข้ามาด้านในนะครับเชื่อมต่อจากโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวเราก็จะมีการรีโนเวทใหม่หมดเลยครับทำซิงค์ใหม่ก่อขึ้นมาใหม่หมดเลย top sink เป็นสีดำนะครับกันเลอะกันเปื้อนนะครับเวลาทำอาหารหกมันก็จะดูไม่เหลืองไม่เลอะเนาะ ส่วนครัวตรงนี้นะครับก็คุณแม่บ้านก็น่าจะชอบกันอยู่แล้ว ด้านนี้ก็จะมีการปูกระเบื้องนะครับเป็นลาย เพิ่มความหรูหรานะครับด้านบนเราก็จะมีการทำลูกหมุนไว้ให้นะครับ เรามาดูความแรงของน้ำกันครับ หลังนี้มีปั๊มน้ำให้นะครับก็จะมีความแรงนะครับหายห่วงเลยครับสามารถเวลาทำอาหารนะครับเปิดทะลุด้านข้างไปได้นะครับเพราะว่าด้านข้างเราก็จะมีประตูเปิดออกไปได้อยู่แล้วนะครับกลิ่นไม่อับแน่นอนเครื่องซักผ้ากันนะครับเราจะติดตั้งตรงนี้ มีการเดินปลั๊กไว้ให้มีก๊อกน้ำมี จุดท่อน้ำทิ้งไว้ให้นะครับฝั่งนี้ก็ห้องเก็บของไว้ให้นะครับผมห้องน้ำจะมีการปูกระเบื้องนะครับเป็นสีฟ้านะครับ ลวดลายสวยงามตัดกับลายหินอ่อนนะครับผมพื้นก็จะเป็นสีดำเนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องดูเลอะมากนะครับ ติด rain shower 2หัวให้ครับสังเกตใช่ไหมครับว่าบ้านหลังนี้จะรู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งมากเลยนะครับเพราะว่าเรามีกระจกรอบด้านเลย ขึ้นมาที่ชั้น2กันได้เลยครับบริเวณชั้น2นะครับเราก็จะมี ชานพักบันไดไว้ให้นะครับผม แล้วก็มีหน้าต่างไว้ให้ติดเหล็กดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้บ้านดูโล่งเนาะ มีราวจับบันไดให้ครับ บริเวณชั้น2นะครับก็จะมี3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนครับ ห้องนอนเล็กนะครับก็จะมีความ โปร่งความโล่งก็มีความใหญ่มากเลยนะครับมีกระจกให้2ทิศทางเลยครับไม่ทึบเหมือนทาวน์โฮมทั่วไปครับผมติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้แล้ว และขนาดห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่อยู่บริเวณหน้าบ้านครับก็จะเป็นห้องนอน ส่วนห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งครับกว้างนะครับวางเตียง3ฟุตได้แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าวางได้ครับ เรามาดูไฮไลท์ของเรากันนะครับ Master Bedroom ครับ Master Bedroom ก็จะมีความโปร่งแล้วก็กว้างมากนะครับ ลมโกกดีมากเลยนะครับด้านนี้ เราจะติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฮไลท์ก็คือหลังนี้นะครับมีระเบียงนะครับสามารถออกมารับลมด้านหน้าได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูส่วนของ ห้องน้ำชั้นบนนะครับที่ใช้ร่วมกัน3ห้องนะครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีความกว้างเป็นพิเศษเลยนะครับเพดานสูงมากเลยนะครับ มีการปูกระเบื้องสีฟ้าตัดลายหินอ่อนเหมือนด้านล่างเลยครับ สามารถใช้อยู่ได้จริงครับผมบ้านหลังนี้นะครับอยู่พฤกษาบีนะครับเส้นคลองสามคลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าเดินทางมาก็สะดวกครับใกล้ฟิวเจอร์นะครับใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกสบายสามารถขึ้นมอเตอร์เวย์เข้าเมืองได้เลยครับผมสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะครับจากปกติ 2,100,000 บาทนะครับลดเหลือ 1,890,000 บาทนะครับส่วนลด 210,000 บาทนะครับจองโอนภายในเดือนนี้นะครับมีสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้การรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ